ไผ่ยักษ์น่านเราเริ่มโตแล้วนะคะ เริ่มมีหน่อแล้วค่ะ เห็นไหมคะไผ่ยักษ์น่านนะคะโอ้หน่อใหญ่มาก <laughs> อันนี้ล่ะเป็นไงบ้าง เรายังไม่เคยกินหน่อไผ่ยักษ์น่านนะคะ ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่า ยังไม่กินมั้งไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อนเอาให้เขาโตก่อน ลำเขาอะลำเขาเห็นไหมคะ ใหญ่นะคะ เห็นไหม นี่คือไผ่ยักษ์จากเมืองน่านของแท้นะคะ ของแท้เลยนะคะ ซื้อมาจากเมืองน่านโดยตรงนะคะ ไม่มีปลอมนะคะ ใครสนใจนะคะ ในสวนเรามีขายแน่นอนนะคะ แต่ว่า รอในการเปิดสวนนะคะ เดี๋ยวเราแจ้งไปในเฟซในเพจ เฟซบุ๊ก ของเราไร่บรรณาสวนผสมนะจ๊ะ